สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเมย์ใน Young at Heart Show นะคะ วันนี้เมย์จะเอาใจสายขนมสายของหวาน แต่ว่าอาจจะแพ้นมหรือว่าแพ้ไข่รวมถึงชาววีแกนด้วยค่ะ ซึ่งเมนูวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าทานมากๆ แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคุณบี จากร้าน Green and Sunny กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณบีค่ะวันนี้เห็นบอกว่ามีเมนูเอาใจสายขนม แต่ว่าเป็นวีแกนด้วย อันนี้เนี่ยเมย์ไม่ค่อยทราบเพราะว่าปกติวีแกนจะต้องแบบเข้าใจว่าเป็นอาหารอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากให้คุณบีแนะนำประโยชน์ของการทานวีแกนนิดนึงได้ไหมเอ่ย
ค่ะ ก็ประโยชน์ของการทานวีแกนนะคะ อันดับหนึ่งเลยเพราะว่ามันไม่มีส่วนผสมจากสัตว์ทำให้ว่ามันไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ
ค่ะ
ใครที่ concern เรื่องคอเลสเตอรอลค่ะก็สามารถเลือกทานวีแกนได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือว่าเอ่อมันไม่มีนมแล้วก็ไม่มีไข่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่แพ้อะไรพวกนี้ค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ตอนนี้แพ้กันเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
สามารถทานได้ค่ะ
ซึ่งเมนูวันนี้ที่จะมาทำให้คุณผู้ชมดูเนี่ย เห็นบอกว่าน่าทานมากเป็นเมนูอะไรคะ
ก็คือเมนูวันนี้ก็คือเป็น Deep Fried Mochi ค่ะ หรือว่าโมจิไอศครีมทอดนั่นเองค่ะ
ว้าว แค่ชื่อก็น่าทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวัตถุดิบ แล้วก็วิธีการทำของเมนูนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่าว่า ยากไหมอะคะ
โหง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายมาก คือถ้าสมมติเมย์แบบเห็นแล้วแบบเอาไปทำตามได้ที่บ้านไม่ยากแน่นอน
ใช่ค่ะ ไม่ยากแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอาขนมปังอะค่ะ มารีดให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ
ค่ะ
พอเป็นแผ่นบางๆ อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัวโมจิไอศครีมอะค่ะ
ค่ะ
สามารถเอาใส่เข้ามาได้เลยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ
ค่ะ แล้วก็ทำการห่อ
ห่อค่ะ นี่ค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ พอเราแรปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แช่ช่องฟรีซค่ะ แช่ไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ให้มัน
โอเค
เย็นที่สุดเท่าที่จะเย็นได้ค่ะ หรือว่าถ้าทำตั้งแต่ตอนกลางวันก็
ค่ะ
แปด ชั่วโมงค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตเอาไปแช่ก่อนนะคะ และตอนนี้ที่เราแช่ตัวโมจิไว้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ครบเวลาอันควร แล้วก็เดี๋ยวเมย์จะได้ทานสักทีนะคะ ขั้นตอนต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำอะไรบ้างคะคุณบี
ค่ะ ตอนนี้น้ำมันเนี่ยค่ะ เราก็ตั้งจนเดือดแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเอ่อที่เราห่อไว้แล้วเนี่ยค่ะ ลงทอด เร็วมากเลยค่ะแค่หนึ่งนาที
โอ้หนึ่งนาที
ใช่ค่ะ
เหมาะมากๆสำหรับเมย์ตอนนี้เพราะว่าเมย์อยากทานแล้ว โอ <laughs> เคค่ะเริ่มทอดกันเลยดีกว่า
<chuckles> ค่ะ
เราเอาลงทีเดียวหรือว่าต้องทีละชิ้นคะ
ลงทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากเอาขึ้นมาจากกระทะแล้วก็ทิ้งไว้แค่แป๊บเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหั่นเลยได้ไหมคะอยากเห็นแล้วว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไง
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาหั่นให้ดูกันนะคะ
มาค่ะ อู้ กรอบมากเสียง
นี่ค่ะข้างในก็จะเยิ้มๆแบบนี้เลย
นี่อันนี้เป็นรสชาเขียวนี่ค่ะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อว่าเป็นเมนูขนมที่หลายๆคนต้องชอบมากแน่เลยกับโมจิไอศครีมทอดค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะวีแกนทานได้ ใครแพ้นมแพ้ไข่ก็ทานได้ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณบีมากๆเลยที่มาสอนทำเมนูง่ายๆแบบนี้ทำเองก็ได้ที่บ้าน หรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะซื้อตัวโมจิไอศครีมเนี่ยก็ไปซื้อที่ร้านได้เลยนะคะ มีหลายรสชาติเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณบีมากเลยนะคะ จากทางร้าน Green and Sunny ที่มาแนะนำเมนูที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากลับไปพบกับพี่บัญชากันก่อนเลยค่ะ